สองเรานุ่แงน้องเดืยวนอยาเห็นความชัวร์ดียชอบเดียวแกอยาแกนั่กโรยกาชาความชัว์เล่าหนา หรือม,มันยังคงดีอย่างนั้นแต่เรานั้นจะดอยโผกับชุนมาโน่นั้นท้าลู้พันเชื่อเซนแบ่งชาตา